สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ MM Candy นะคะ ก็จะมาลองกินนี่ ทาโร่เส้นปลานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาค่ะ นี่นะมี2รสด้วยกัน มีรสต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็ต้มยำหม้อไฟ แต่2ห่อนี้นะปริมาณไม่เท่ากันเลย นี่นะคะ ไม่เท่ากัน น้ำข้นเนี่ย 47 กรัมค่ะ ส่วน ไอ้ต้มยำหม้อไฟเนี่ย 80 กรัมนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาลองแกะเส้นให้ดูนะคะ ว่าเส้นข้างในเนี่ยจะเป็นไงรสชาตินี่ แล้วที่เอ็มจะมาลองแกะรสแรกก็คือ เย็นตาโฟหม้อไฟนะคะ นี่นะคะ จะมาลองแกะให้ดู ห่อกับเขามีแบบที่แกะอยู่แล้วนะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ยเอา นี่นะคะ เส้นเขาแบบเหมือนทาโร่เลยอะทุกคนแบบมันไม่ค่อยเกาะกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ นี่นะจะมาลองรสเย็นตาโฟก่อนนะ ก็จะมีเครื่องปรุงรสของเขานะคะ อันนี้แบบห่อใหญ่มากเลย สมาร์ทซิ มานานแล้ว อุ้ยนี่นะคะ ซอสนี่คือเข้มข้น ให้เยอะด้วยนะเนี่ย นี่อันนี้น่าจะเป็นผักนะ เดี๋ยวเอมนะจะลองกินเย็นตาโฟหม้อไฟก่อนนะ จะลองกินสูตรนี้ก่อน เดี๋ยวเอมไปเตรียมน้ำร้อนเพื่อมาลองกินสูตรนี้ก่อนนะคะ นี่นะเราจะมาเติมน้ำกันแล้วนะคะ ถุงมือพร้อมมาเติมน้ำกันเลยค่ะ ใส่น้ำไม่ท่วมไปเลย เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ นี่นะกลิ่นหอมเย็นตาโฟมากเลยแหละ นี่นะกลิ่นหอมมากเลยแหละ หิวแล้ว เดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะ อร่อย แซ่บดีแซ่บดี นี่ มันเหมือนทาโร่อะค่ะ แต่ว่าก็มีความเป็นเส้นบะหมี่อยู่นะ ใช้ได้นะคะ อร่อยค่ะ ใช้ได้ แนะนำนะคะใครที่แบบ วันไหนไม่จะกินอะไรอยากกินก๋วยเตี๋ยวนี่ นี่แหละค่ะง่ายสุดแล้วค่ะ รสจัดจ้านมากเลยค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวจะต้องลองต้มยำต่อไปนะคะต่อไปเราจะมาลองนี่ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาฉีกต้มเครื่องปรุงก่อนเลย นี่นะโอ้โหเขาให้มา3ซองเลยนะคะอันนี้นะคะเครื่องปรุงของเขา มาค่ะ ซองที่น้ำมันก่อนเลยนะ นี่ กลิ่นซีซาดน่าดูนะคะเนี่ย แต่สูตรของเขาบอกเลยแซ่บมาก อันนี้จะเป็นผักมีกุ้งนะคะ นี่นะเอ็มใส่ผงปรุงรสไปแล้วแล้วก็มีผักมีกุ้งให้ด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปเติมน้ำร้อนกันค่ะนี่เรามาเติมร้อนกันเลย ให้ท่วมเลยนี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเอ็มจะปิดฝาไว้นะ
นี่นะผ่านไป5 นาทีแล้ว
ค่ะมาชิมกันต่อเลย คนให้เข้ากัน อันนี้จะแบบ มีความน้ำข้นๆนะ นี่นะจะมาลองกินกันเลยนะคะ ชิมจากน้ำก่อน ต้มยำกุ้งน้ำข้นแท้ๆนะคะเนี่ย มีกุ้งด้วย แซ่บมากค่ะเนี่ยกินน้ำ
เป็นน้ำเปล่า
แซ่บแซ่บแซ่บวิล่วง นี่ <laughs> เกลียด นี่ กุ้ง ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะกับต้มยำกุ้งน้ำข้นชามที่2ส่วนตัวเส้นนะมันก็มีความเป็นทาโร่เลยแหละแต่เพียงแต่มันหนานุ่มขึ้นเท่านั้นเองก็สำหรับรสแรกนะก็จะมีความเย็นตาโฟเลยค่ะซอสเขาเนี่ยก็เป็นเย็นตาโฟเลยแล้วก็เหมือนจะมีแบบรสของซอสพริกมาด้วยนะคะนิดหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะใส่ผักใส่อะไรก็ได้นะคะใส่ผักเพิ่มเติมหรือถ้าใครอยากได้เส้นนิ่มๆกว่านี้เนี่ยต้มลงไปในหม้อสัก5 นาทีก็ได้ค่ะแบบต้มลงไปในหม้อเลยนะคะแบบเส้นจะนิ่มๆนะคะ นี่นะคะ วิธีต้มก็มีบอกหลังห่อนะคะ ส่วนรสนี้นะต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยก็จะมีความเผ็ดแล้วก็เป็นน้ำซุปที่ข้นๆนะคะ ถ้าใครสายเผ็ด หรือว่าที่ชอบกินเผ็ดเนี่ย แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครอยากลองนะ
นี้เลย
ก็มีที่เซเว่นนะ ทุกสาขาเลย
คลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเอ็มอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย